หมากคิมซุ่มเงียบขอแต่งงานหรือเปล่าคะ เรียกได้ว่างานนี้เราไม่พลาดจะพาเพื่อนๆมาตามติดชีวิตเรื่องราวคู่รักสุดหวานคู่นี้ค่ะสำหรับคู่ของหมากปริญและคิมเบอร์รี่ที่ทำชาวเผือกนั้นตาลุกวาวเมื่อจู่ๆสาวคิมโพสต์ภาพนี้ผ่าน ไอ จี Story ชวนให้สงสัยว่าหรือนี่จะเป็นการขอแต่งงานค่ะเพราะว่าจากภาพนั้นเป็นภาพที่เธอสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายกุมมือกับหนุ่มหมากท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกและเท่านั้นยังไม่พอยังลงภาพคู่แบบฉ่ำๆผ่านทาง ไอ จี จนเพื่อนซีอย่างณเดชน์คูกิมิยะยังอดที่จะเข้ามาคอมเมนต์หมั่นไส้ไม่ได้เลยล่ะค่ะทางด้านหมากคิมก็ได้ควงกันมาเคลียร์ชัดๆต่อหน้าสื่อพร้อมคำที่พูดบนเวทีผมก็พูดมาจากใจเลยนะว่าคนนี้คนสุดท้ายของชีวิตครับประโยคเมื่อกี้มันทัดใจมากว่าแหละครับก็ตามนั้นครับคนนี้ผมมั่นใจแล้วก็คนสุดท้ายแล้วครับจริงๆทางด้านคิมก็บอกว่าก็เหมือนอย่างที่พี่หมากพูดเลยค่ะก็มั่นใจแล้วก็คงจะรอดก็รอดมาเจ็ดปีแล้วเมื่อถามถึงทริปกระบี่ทั้งคู่บอกว่าเป็นแหวนเก่าที่ให้เฉยๆไม่มีอะไรที่ลงจับมือก็เป็นบรรยากาศมันสวยไงคะเราชอบพอดีพวกเราไปเที่ยวกันแล้วทางโรงแรมเองเขาจัดโต๊ะแบบดินเนอร์ให้สวยมากก็ให้ได้มองเห็นพระอาทิตย์ตกด้วยเป็นช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขมากๆแหมเรียกได้ว่าก็ขอให้มีข่าวดีกันไวๆค่ะ